สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ พาพี่น้องมาอัปเดต ที่เฮาพ้อพระพุทธรูปเมื่อวานครับ ที่มันโผล่ออกจากหนองน้ำเนาะ อันนี้มันก็เป็นหนองน้ำครับ ฝนตกมันก็สิเต็มนี่ครับ ส่วนพระพุทธรูปนี่ครับอยู่ด้านหน้าเฮาตรงนี้ครับอยู่ใต้ต้นไม้ครับ บางคนก็ว่าอ๋อตามอยู่ตามไร่ตามนาบ่แม่นเด้อครับ อันนี้อยู่ในป่าเลยพี่น้องอยู่ในป่า ป่านะครับ อยู่สนามบินเก่า สมัยสงครามครับ นี่ป่าทั้งนั้นครับ เบิ่งเอาเด้อไผว่าอยู่กลางทุ่งนานี่ป่าทั้งไหนเห็นบ่มีแต่ห้อยรถมาครับนี่ห้อยรถเพิ่นมาเบิ่งเห็นบ่ทางมูลเบิดด้านหน้าเฮาครับเว้าแล้วก็ขนลุกขนลุกสาธุสาธุเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่นี่ครับผมสิให้เบิ่งใกล้ๆครับ ขออนุญาตเด้อครับ เจ้าที่เจ้าทางนี่มันบ่แม่นบ่แม่นเอิ้นหยังเกาะบ่แม่นพระพุทธรูปโบราณหรอกครับ แต่ถ้าเวลาผ่านไปหลายสิบปีไป เป็นร้อยปีไปหม้องนี้ล่ะสิเป็นหม้องที่มีชื่อเสียงมีคนรู้จัก เป็นวัตถุที่วัตถุโบราณที่ทรงคุณค่าอย่างหนึ่งครับ เหมือนคนสมัยแต่ก่อนเขาปั้นพระพุทธรูปไว้บ่ว่าหม้องใดก็ดีที่เขาขุดพ้อนั่นที่เชียงแสนทั้งฝั่งลาวก็ได้ อันนั้นก็คนแหละล่ะครับสร้างขึ้นมา แต่ว่าระยะเวลาผ่านไปหลายสิบปีร้อยปี มันก็เป็นวัตถุโบราณไปเลยครับ แม่นบ่ครับนี่ อันนี้ถ้าผ่านไปหลายหลายปีนี่สิเป็นวัตถุโบราณไปเลยครับ ผมให้เบิ่งใกล้ๆอีกทีนึงครับพี่น้องผมจิสรุปให้เบิ่งว่า แต่บ่แน่ชัดเด้อครับ ถามผู้เฒ่าเพิ่นว่าอันเนี้ยมีคนเพิ่นมาปั้นไว้ คนเพิ่นมาปั้นไว้ เป็นคนเขาเอิ้นว่าจั่งใดดอก คนบ่เต็มปานใดนะครับ บ่แม่นคนปกติว่าซั่นซะ เฮาก็สิให้เกียรติเพิ่นนะครับ เวลาเฮาเว้าอิหยังเพิ่นก็เป็นคนคือกันครับ เฮาควรสิให้เกียรติเพิ่นเนาะ อย่าไปว่าเพิ่นเป็นนั่นเป็นนี่ นี่ล่ะครับ เพิ่นคือคนที่สร้าง อิหยังวะ อิหยังไว้ให้โลกแล้วครับ สร้างหยังไว้ให้โลกแล้ว มีคำถามที่ว่า คุณเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยครับ ก่อนที่คุณจะจากโลกนี้ไปนี่ คุณสร้างอิหยังไว้ให้โลกหรือยัง คุณทำอะไรไว้ให้โลกหรือยัง นี่ครับ อันนี้เพิ่น ต่อให้เพิ่นปั้นไว้ เพิ่นก็ทิ้งสิ่งนี้แหละครับ ถ้าเพิ่นบ่อยู่แล้วเนาะ เพิ่นก็ทิ้งสิ่งนี้แหละครับ ไว้ให้กับโลก ให้ลูกหลานเฮาในอนาคตกราบไหว้ นี่ครับ เมื่อวาน มีคนมาจุดธูป แอดมินเองก็บ่ฮู้เด้ครับ ปกติแอดมินก็ขับรถผ่านไปผ่านมาอยู่ แต่บ่เคยเห็นเลย ส่วนน้อยครับผมบ่ฮู้เลยมี ถ้าเป็นบ้านหนองแสงก็มีบ่จักคนนะครับที่ฮู้ครับ ส่วนมากบ่ฮู้ก็แห่กันมา แอดมินเองเมื่อวานก็ไป เล่นน้ำทางภูมา ก็ทราบข่าวก็เลยมาเบิ่งครับ นี่ห้อยดอกไม้ใหม่ครับพี่น้องนี่ มื้อเช้านี้เลยนี่ เช้านี้เลย ธูปก็ห้อยจุดใหม่ครับนี่ นี่ ต่อให้คนปั้นบ่ปกติ แต่เพิ่นก็ดีเนาะ สามารถ เฮ็ดให้คนกราบไหว้ได้ ผมเชื่อเลยว่าคนปกติหลายหลายคนนี่ บ่มีความสามารถเฮ็ดได้แบบนี้ซ้ำ นี่ครับเป็นพระพุทธรูปเลย ข้างล่างนี่ ผมบ่ฮู้ครับ บ่สามารถระบุได้ว่าเป็นอิหยัง ถ้าบ่เป็นก้อนหินก็เป็นอิหยังสักอย่างล่ะ อาจสิเป็นก้อนหินคล้ายพระพุทธรูปก็ได้ ที่อยู่หม้องนี้ นี่ผมเว้าแล้วก็เว้าขนลุกครับพี่น้อง อยู่ใต้ต้นไม้ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเด้อครับ เว้าอีหลีขนลุกอีหลี นี่ครับห้อยคนย่างมื้อเช้านี่เห็นบ่นี่ เต็มเต็มอยู่ มีแต่ห้อยรถมาทางมุ่นเบิดนี่ ต่อให้ คนสิปั้นไว้ก็ต้องรักษาไว้ให้ลูกหลานครับ ให้ลูกหลานภายหน้าเบิ่ง อีกร้อยปีนี่สิเป็นวัตถุโบราณที่มีคุณค่าเลยครับนี่ รักษาไว้ให้ดี นี่ครับบรรยากาศโดยรอบครับพี่น้อง สิมีอีกหลายจุดอยู่เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งเด้อครับ ในคลิปต่อไป ได้ข่าวมาครับยายข้างบ้านผมว่า เจ้าหน้าที่แต่ผมบ่แน่ใจว่าแม่นบ่เจ้าหน้าที่เขาว่ากรมศิลป์ เขามาถามสอบถามข้อมูลจะอ่าไทบ้านแต่เช้าแต่เช้าเลยครับ เว้าผิดเว้าถูก เพิ่นน่าสิมาแล้วแหละ เห็นฮอยเทียนบ่ครับ เห็นฮอยเทียนบ่ครับเห็นธูปบ่ครับเห็นธูปบ่ครับพี่น้อง นี่ มีคนมาจุด ธูปขอเลข ไผน่ะมาขูดของเพิ่น สร้างให้เถอะวะ แม่นอยู่บ่ฮอยขูดจักสิมาขูดเฮ็ดหยัง ดูแต่ตามืออย่าแตะเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับอย่าไปขูดของเพิ่นหยังนี่ โอ้ ไผมาเบิ่งก็เบิ่งแต่ตาเด้อครับอย่าทำลายอย่าทุบตีนะครับอย่าขีดอย่าเขียนเด้อพี่น้อง บ่สร้างประโยชน์ก็อย่าสร้างปัญหาให้เขาครับ ผมเว้าอีหลีครับนี่ บ่สร้างประโยชน์อย่าสร้างปัญหา อยู่เมาะเมาะเมาะแมะแมะไป นี่ครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเลข ได้เลขใดอะตรงข้อเบิ่งเอา มีบ่ ตรงข้อ ตรงหัว ตรงลำโต ตอนนี้น้ำลดแล้วครับเมื่อวานน้ำเต็มนี่ ฝากพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง แต่ว่าลงคลิปไปเมื่อวานก็มีแต่คนมาเบิ่งอีหลี มีแต่คนเข้ามา พระพุทธรูป บ่ว่าจะอยู่ตามวัดตามวาหรืออยู่หม้องใด ที่เป็นพระพุทธรูปก็คือเป็นตัวแทนนะของศาสนา ศาสนาพุทธที่เราเคารพเคารพบูชาอยู่คุมื้อนี้ครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ใจเพียงจิตระลึกถึง ครับ ธรรมะมันอยู่ที่ใจ เราก็กราบไหว้เอาครับเห็นเป็นพระพุทธเจ้าเห็นพระพุทธรูปก็กราบไหว้เอา มันบ่มีไผมานั่งตั๋วไผดอกครับอันนี้คือความจริงที่เราเห็นข้างหน้า บ่มีไผได้ตั๋วเด้ครับบ่มีไผรู้เลยครับว่ามันเกิดหยังขึ้น ขนาดไทบ้านเขาอยู่แถวนี้เขายังบ่รู้ครับ อืมคนปั้นได้เก่งปานนี้ถือว่าเก่งระดับ อาจารย์ละครับ ขอคารวะท่านอาจารย์